อ่าท่านเจ้าของรถเจ็ดกอไก่ผอพึ่งครับสามห้าหกสี่ยาริสสีดำขยับรถด่วนครับเจ็ดกอไก่ผอพึ่งครับสามห้าหกสี่ยาริสสีดำขยับรถด่วนครับน้าแจ่มจะกลับบ้านติดรถคุณฮะ
<laughs>
เจ็ดกอไก่ผอพึ่งสามห้าหกสี่ครับยาริสสีดำไปขยับรถด่วนครับ
จะกลับไปดูร้านแป๊บหนึ่งฮะ
ทลาวดี
Full function คือ ดี เค
ไม่มีเวลาเลยครับ
ครับ Spotter คือนอริสประยุโต พรุ่งนี้เช้าบินกลับอเมริกาครับ
มีแข่งที่นู่นนี่
ถูกต้อง
เยี่ยม
เขาบอกว่ามีคนรายงานว่ามีเหล็กอยู่ใน track ท้าย track ครับ ให้เช็คด้วย
แท็กไหน
มาเก็บด่วน track ไหนครับลิง หน้าเต็นท์ผม หน้าเต็นท์ผมคือ
เออ
ไอ เอส เอ็ม
หยุดก่อน
มีมีเหล็กอยู่ท้าย track มาเก็บด่วน
หยุดก่อนนะน้องพี่ตลิสหยุดก่อนครับ
track A track A
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิร์นใหม่ครับ
ครับ track A track A
มี แท็กนี้เลยครับมีมีเหล็กล่วงลงมาครับ
โอเคไปเช็คด้วยครับท้าย track ครับ track A ครับมีเหล็กอยู่ ขอบคุณลิงจาก ไอ เอส เอ็ม ครับ
นั่นไงมีจริงๆด้วย
โอ้โห
อะไรวะน่ะฮะกล้องอ๋อไอ้กล้องอินทราสามหกศูนย์น่ะรถเอสคาร์ดิคิดว่าใช่นะ
ต้องดู replay ของรถเมื่อสักครู่อ้าวอะไรหล่นอะไรหล่น
อ้าวมึงทำกล้องเขาล่วงอีกไอ้บิลลี่จีนจากไม่พังพังมึงเป็นคนรับใช้เลยครับไม่หารกับคณะนะครับ
<laughs> อ่าดูนะ
ผมว่าใช่
นี่ไงหล่นไปแล้ว
นั่นไง
อ่าเนี่ยสไลด์มาแล้วเออ
สไลด์อยู่นะ อ่าไม่พังหรอกหล่นนิ่มๆแล้วสไลด์พังตรงแชมป์นั่นแหละ
<laughs> สวยชิบหายเลย
<laughs> กูไม่เกี่ยวนะ อ่า
<laughs> โอ
แชมป์มึงทำหล่นนะหลักฐานก็มี
้ นั่นเนี่ยแหละ
โอ บี เปิดหลักฐานครับ ว่ากล้องพังเพราะใครด้วยครับ
อ่า <laughs>
กล้องล่วงมันสไลด์เฉยๆไม่ได้มีอะไร
นะมันก็หล่นแล้วมันก็สไลด์ไป
อ่าอ่า
ไม่พังหรอก
อ่าแต่ที่มันพังเนี่ยเพราะแชมป์นี่คนนี้ทำพังครับ
ไม่ได้แรง <laughs>
คนนี้ทำพังครับ
ขอบคุณ ลิงจาก Insane Motorsport ครับรายงานมาครับผม
ขอบคุณมากครับ
เอาเลยไม่ burn แล้ว เดี๋ยวรอคนเตะท้ายอย่างเดียว เอาเตะสูงด้วย เร็วสุดคันนี้แปดไอ
โอ้
้
ยเอ้ยเอ้ยสเวดีนะมันเรียนดิฟมา เรียบร้อยครับธาราวดีครับ
โอ้เตะแรงไปหน่อย ใจหายแวบ
เตะแรงครับเตะแรงอันนี้พี่นอริสต้องโทษทีมฮะเตะแรงไปนิดนึงครับ
<laughs> โอ้ย
เอาแปรพอครับอย่าหลังเท้าครับ <laughs> เพราะมันหลังเท้ามันจะลูกมันจะไซส์ติดไซส์ก้อยเลยครับเห็นไหมเนี่ยเออ
<laughs> อา โอ้โห
จริงๆเราอนุญาตให้เบอร์นะนะ
ครับนี่ฮะเตะแรงไปนิด
อืมผมว่าเขาบูทเพิ่มเปล่า
นั่นน่ะสิต้องเอาไง
มา
ต้องเอาฮะ โอ้โหถือว่าฟาวไปครับ